ลูกพี่ลูกพี่ร้อนไหมลูกพี่
ร้อนอะไรล่ะสิริลมหนาวมาแล้วนะ
ลูกพี่ไม่เห็นรถไฟวิ่งผ่านหน้าเราหรอ
อ๋อ สิริจะเล่นมุกใช่ไหมเนี่ย มุกฝืดไปหน่อยนะสิริ เออสิริไหนๆก็พูดเรื่องรถไฟกันแล้ว หาข้อมูลเรื่องรถไฟขบวนแรกของโลกให้หน่อยสิ
ได้เลยลูกพี่ รถไฟคันแรกของโลก เป็นรถจักรไอน้ำที่มีชื่อว่า Rocket ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ 300 ปีที่แล้วในประเทศอังกฤษโดยจอร์จสตีเฟนสัน จอร์จสเตเฟนสัน ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการรถไฟ โดยสมัยก่อนรถไฟถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้บรรทุกถ่านหิน ลักษณะจะเป็นรถติดล้อแล่นไปตามรางและใช้สัตว์ในการลากจูง จนเมื่อจอร์จได้สร้างรถจักรไอน้ำที่สามารถแล่นได้ด้วยตัวเองได้สำเร็จ หลังจากนี้เองก็ได้มีผู้เริ่มสร้างรถจักรไอน้ำตามแบบเขาออกมาอีกหลายแบบ เพื่อใช้สำหรับขนส่งสินค้าหรือผู้คนเป็นวิศวกรเครื่องกลชาวอังกฤษที่ถูกเรียกว่า บิดาแห่งทางรถไฟ ด้วยความสำเร็จในการพัฒนาโครงสร้างของรางรถไฟที่มีขนาดมาตรฐาน 4 ฟุต 1,435 มิลลิเมตร ยังคงใช้กันมาจนถึงปัจจุบันด้วยชื่อเรียกสากลว่า รางมาตรฐาน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า รางสตีเฟนสัน ที่มีใช้แบบเดียวกันทั่วโลกผลงานของสตีเฟนสันถือเป็นสิ่งที่พัฒนาให้โลกก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ด้วยการขนส่งทางรถไฟที่เป็นไปได้ ด้วยต้นทุนที่น้อยลงถือเป็นเครื่องปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมในยุคศตวรรษที่ 19 จากช่วยงานของบริษัทโรเบิร์ตสเตเฟนสันแอนด์คอมพานีที่เป็นของสตีเฟนสันกับลูกชายของเขาโรเบิร์ต ต่อมาได้พัฒนาหัวรถจักรไอน้ำ Locomotion No. 1เป็นรถจักรไอน้ำตัวแรกที่ได้ขนส่งผู้โดยสารบนทางรถไฟสาธารณะได้อย่างประสบความสำเร็จ ต่อมาจอร์จยังได้สร้างทางรถไฟสายแรกที่เชื่อมต่อเมืองลิเวอร์พูลเข้ากับแมนเชสเตอร์ได้สำเร็จ ซึ่งเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อปีค.ศ. ศาลา 1830 จอร์จสตีเฟนสัน เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีค.ศ. 1781 ในนอร์ทัมเบอร์แลนด์ เป็นบุตรคนที่สองของโรเบิร์ตและเมเบิลสตีเฟนสัน สตีเฟนสันเกิดในเมืองนอร์ทัมเบอร์แลนด์ ประเทศอังกฤษ เริ่มทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรในเหมืองตั้งแต่อายุ 10 ปี เขาเรียนรู้ด้านวิศวกรรมด้วยตัวเองในการซ่อมบำรุงเครื่องชักรอกในเหมืองถ่านหิน ต่อมาเขาประดิษฐ์หัวรถจักรไอน้ำชื่อ บูชเชอร์ คันแรกพร้อมรางให้กับเหมืองถ่านหินคิลลิงเวิร์ธในปีพ.ศ. 2372 หัวรถจักรไอน้ำที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ Rocket ใช้แข่งขันเรนฮิลเทาเรนิว เทรียวในเส้นทางระหว่างเมืองลิเวอร์พูลกับเมืองแมนเชสเตอร์ ซึ่งหัวรถจักรไอน้ำร็อกเก็ตชนะการแข่งขันด้วยความเร็ว 47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจอร์จสตีเฟนสันไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นผู้สร้างหัวรถจักรเพียงอย่างเดียว ตัวเขายังเป็นผู้ควบคุมทางรถไฟอีกหลายสาย ซึ่งบางครั้งต้องควบคุมการวางรางถึง 5 สายด้วยจนกระทั่งอังกฤษได้มีทางรถไฟเชื่อมเมืองต่างๆไปเกือบทั่วประเทศ และประเทศอื่นๆในยุโรปก็สนใจเอารถไฟของอังกฤษนี้ไปสร้างที่ประเทศของตัวเอง นับว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกการรถไฟเป็นคนแรกของโลกก็ได้ มึงมีอะไรสงสัยอีกไหม
มีสิริ รถไฟขบวนแรกของประเทศไทยอ่ะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยไหนนะ
พอพอแล้วกูขี้เกียจหาข้อมูลให้แล้วเอาไว้คลิปหน้าบ้างบักสันขวาน